สวัสดีนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็อยากมาอัดคลิปเกี่ยวกับการปั้นพระที่ที่กำลังปั้นอยู่นะครับ แล้วก็เล่าเล่าถึงที่มาของกิจกรรมว่าปั้นทำไมนะครับ ก็คือองค์นี้หน้าตัก สิบสอง นิ้วนะครับ นี่หน้าตัก สิบสอง นิ้ว ก็ปั้นมานานแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ที่เห็นเนี่ยอาจจะสับด้านหน่อยนะ เพราะว่าเป็นแบบกล้องกล้องหน้านะ ก็เลยกลับด้านนิดนิดหน่อย ก็งงๆหน่อย ก็คือเอ่อความตั้งใจที่จะปั้นพระองค์นี้ เพราะว่าอยากจะคืออาถ้าเผื่อใครไปพระธาตุขามแก่น แล้วไปที่ตรงโบสถ์วัดพระธาตุขามแก่นก็จะเห็น เห็นพระธาตุพระอรหันต์ทั้งเก้านะครับ พระธาตุพระอรหันต์ทั้งเก้าเนี่ยก็จะเป็นตามประวัติเนี่ย ประวัติแบบย่อๆเลยนะ ก็คือท่านก็จะเป็นคณะคณะสงฆ์ที่มาพร้อมกับท่านปู่หลังเขียวหรือพญาโมริยะ ตอนที่ไปอัญเชิญ ก็ไม่ใช่อัญเชิญดิ นำพระอังคารธาตุจะไปประดิษฐานที่พระธาตุพนมครับ ท่านก็อยู่ในขบวนอัญเชิญพระอังคารธาตุไป แล้วก็ไม่ได้ประดิษฐานที่พระธาตุพนม ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ได้มาสร้างพระธาตุขามแก่นครอบเอ่อแก่นมะขาม แล้วก็มีพระเอ่อพระอรหันต์ทั้งเก้าเป็นเอ่อในประวัติก็ว่าเป็นเป็นผู้เริ่มสร้างวัดหรือเอ่อเป็นผู้สมโภชองค์พระธาตุขามแก่นในตอนที่สร้างเสร็จนะครับ ก็คือว่ามีตามประวัติแล้วแล้วก็มีที่เป็นหลักฐานก็จะมีพระธาตุพระอรหันต์ทั้งเก้าอยู่ตรงข้างๆโบสถ์ก็เห็นมานานแล้วนะครับ พอคราวนี้เอ่อแต่ว่าหน้าพระอรหันต์ทั้งเก้าเนี่ยก็จะมีศาลา เป็นศาลาที่เป็นศาลาเหล็กศาลาเหมือนศาลาชั่วคราวนะ ที่ในศาลานั้นก็จะมีพระพุทธรูปไว้ให้คนได้กราบไหว้ แต่ว่าก็เป็นพระพุทธรูปทั่วไป ไม่ได้มีความเฉพาะเจาะจงอะไร ผมก็คิดไว้สักพักแล้วว่า ตอนเนี้ยเราก็มีองค์พระพุทธธรรมสารนิเทศหน้าตักสิบห้าเอ้ยสิบเก้านิ้วอยู่แล้ว เราก็อยากจะให้องค์พระพุทธธรรมสารนิเทศเนี่ยเป็นพระประธานของจุดหน้าพระอรหันต์ทั้งเก้า แล้วเราน่าจะมีรูปลักษณ์ของพระอรหันต์ทั้งเก้าไว้ให้คนได้กราบไหว้ รูปลักษณ์พระอรหันต์ทั้งเก้าผมก็ปั้นล้อมาจากรูปลักษณ์ของพระพุทธธรรมสารนิเทศนี่แหละนะครับ ก็เป็นศิลปะแบบเดียวกัน ผมก็เอาต้นอันเนี้ยเป็นต้นแบบ อันนี้ก็คือที่ที่ผมเคยปั้นไว้ แล้วก็ขยายสเกลเป็นอันนี้เป็นหน้าตักเจ็ดนิ้ว ก็เอาองค์นี้มาปั้น เอ่อปั้นองค์พระอรหันต์ทั้งเก้าเนี่ยตามต้นแบบองค์นี้นะครับ แต่ว่าองค์องค์พระพุทธธรรมสารนิเทศเนี่ยจะเป็นปางมารพิชัย แต่ว่าพระอรหันต์ทั้งเก้าเนี่ยก็จะเป็นปางสมาธินะครับ ก็จะมีลักษณะของความสงบ แล้วก็ศิลปะของอีสานอ่าแล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ข่าวคุณวินัยไกรบุตรดังๆ แล้วก็จะได้ยินชื่อของอาจารย์ไพศาล ที่เป็นที่ท่านเคยเขียนนิมิตพิศวงก็จะมีเรื่องราวของพระธาตุขามแก่นไว้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ซึ่งในนิมิตพิศวงของพระธาตุขามแก่นก็จะมีปรากฏชื่อของพระอรหันต์ทั้งเก้า คือบางท่านก็เรียกพระอรหันต์ทั้งแปด บางท่านก็เรียกพระอรหันต์ทั้งเก้า พอคราวนี้ผมก็เลยไปถามพระอาจารย์ว่าสรุปแปดหรือเก้าดี ท่านก็บอกว่าเก้าแหละ เพราะว่าเคยได้ยินมาอย่างนั้นนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในชื่อของที่อาจารย์ไพศาลท่านท่านเคยเล่า เอ้ยท่านเคยเล่า ท่านเคยเขียนในหนังสือนิมิตพิศวงก็จะมีชื่อปรากฏอยู่เก้าชื่อ ก็เลยคิดว่าเออตอนเนี้ยก็มีมีปรากฏชื่อแล้ว แต่ชื่อในนั้นเนี่ยจะเป็นชื่อพระที่ร่วมสมโภชในตอนที่สร้างพระธาตุขามแก่นแล้วเสร็จนะก็คิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นในในประวัติ น่าจะน่าจะสอดคล้องกันว่าคือพระอรหันต์ทั้งเก้านั่นแหละนะครับพอคราวนี้ก็อ่ามาสู่เรื่องว่าเราก็มีมีรายชื่อแล้วในนิมิตพิศวงละแล้วก็เลยเรียนพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์อยากจะทำรูปลักษณ์พระอรหันต์ทั้งเก้าแล้วก็บูรณะตรงศาลาตรงนั้นให้ดูให้ดูดี ให้ดูน่ากราบไหว้แล้วก็เขียนชื่อศาลา ก็ยังยังคิดชื่อไม่ออก เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่าเอ่อก็คือบูรณะศาลาตรงนั้น แล้วก็มีพระประธานมีพระอรหันต์ทั้งเก้าตั้งเรียงเรียงไว้ให้คนได้กราบไหว้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเหมือนจุดอีกจุดหนึ่งที่คิดว่าอยากจะทำนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจุดท้ายๆแล้วแหละที่ที่จะช่วยทางวัดทำงาน เพราะว่าส่วนอื่นๆก็ได้ทำไปเกือบจะครบหมดแล้ว ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีแค่งานบูรณะโบสถ์กับงานนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ประวัติคร่าวๆเนาะก็คือว่าเริ่มจากว่า อยากจะทำนี่แหละผมก็อยากจะทำนี่แหละแล้วก็เรียนพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ มีคำหนึ่งพระอาจารย์ก็บอกว่า ถ้าเราไม่ทำก็คงไม่มีใครเขาจะทำเพราะฉะนั้นก็ ท่านก็เห็นดีด้วยนะครับที่จะทำอ่าพอคราวนี้ผมก็จะต้องวางแผนต่อไปนะว่าอ่าถ้าเกิดเราคิดจะทำแล้วเราจะทำให้สำเร็จได้อย่างไร เออ ผมก็เลยเริ่มจากสเก็ตรูปก่อนก็คือ ไม่ใช่สเก็ตรูปสิ ออกแบบปั้นสามมิติแล้วก็ คิดดูว่าเออองค์พระ อรหันต์ทั้งเก้าจะต้องหน้าตักประมาณเท่าไหร่ ก็เลยมาดูว่าเออหน้าตัก ถ้าจะวางให้ครบเก้าองค์ในระนาบเดียวกันก็น่าจะหน้าตักประมาณสิบสองนิ้วเพราะว่าองค์พระประธานหน้าตักสิบเก้านิ้ว ถ้าเผื่อ ยังไงก็ต้องเล็กกว่าสิบเก้านิ้วแต่ว่าจะเอาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมก็สรุปความว่าได้สิบสองนิ้วอ่า ก็เลยกลายเป็นพระอรหันต์ทั้งเก้าที่หน้าตักสิบสองนิ้วจะวางเรียงเป็นหน้ากระดานนะ แล้วก็คิดว่า เออถ้าเผื่อเราปั้นเราก็พอจะปั้นเป็นก็เลยปั้นต้นแบบเองด้วยเหตุผลสองอย่าง อย่างแรกก็คือ ปั้นเพื่อที่จะคือเวลาเราปั้นเนี่ยก็จะเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ก็จะมีความสุขในการทำงานศิลปะ ที่งานนั้นเนี่ยมีประโยชน์ด้วยเอาไปต่อยอดได้ด้วยก็จะมีประโยชน์ก็เลยคิดว่าเออจะปั้นเองและอย่างที่สองก็คือก็ประหยัดงบ ค่าปั้นไปด้วย อ่าตอนนี้เราก็ได้ องค์พระมาก็จะเสร็จละ ต่อมาเนี่ยเรื่องเงินเรื่องเงินก็สำคัญนะ ส่วนใหญ่การก่อสร้างก็จะมีเรื่องเรื่องช่างกับเรื่องเงินนี่แหละมีอยู่สองอย่างนี่แหละ เรื่องช่างก็ผมก็ไม่ยากอะไรเพราะว่าก็พอทำได้บ้าง แต่เรื่องเงินอ่าเรื่องเงินผมก็ใช้วิธี เก็บเงิน ใส่ ไว้ในกองกลางทำพอดีเป็นการเก็บหอมรอมริบเอานะก็คือบอกบุญปล่อยปลาก็แจ้งในบอกบุญปล่อยปลาว่าเออขอเก็บครึ่งนึงเข้าไว้ในกองกลาง เพื่อที่จะอย่างน้อยก็เป็นทุนทำพิมพ์ นะครับ ก็จะได้เอาไว้ทำพิมพ์ พิมพ์หล่อพระก็คิดว่าถ้าเผื่อเราไม่มีเงินแล้วก็ แล้วก็หล่อเป็น เป็นปูน พอที่จะได้ ได้ได้หล่อได้เองจะได้ไม่ ไม่ต้องลำบากใจมาก แต่ถ้าเผื่อมีเจ้าภาพหล่อทองเหลืองก็ดีแต่ถ้าไม่มีเจ้าภาพก็อาจจะหล่อเฉพาะองค์พระประธานเป็นทองเหลืองซึ่งก็งบก็ สามหมื่น กว่าบาทก็แพงอยู่ แต่ถ้าหล่อปูนก็ น่าจะหลักพันก็พอได้นะ ก็คิดว่าจะทำบุญแบบที่มันสบายใจก็คือไม่หนักตัวเองแต่ถ้าเผื่อมีคนอยากจะร่วมก็ดีก็ก็มาร่วมร่วมกันได้ เพราะว่าที่ผมตั้งใจทำเนี่ย ก็ เพื่อที่จะทำให้ สิ่งที่ควรเคารพของสถานที่นั้นๆได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนที่ทำไปก็หลายอย่างนะของวัดพระธาตุขามแก่นก็มี สำคัญสำคัญเลยก็ศาลปู่หลังเขียว ก็ได้ทำจนสำเร็จก็คือให้ปู่หลังเขียวกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งปู่ปู่มริยะกษัตริย์ที่เป็นคนพาชาวบ้านสร้างพระธาตุนะครับก็สร้างรูปลักษณ์ท่านขึ้นมาสร้างศาลให้ท่าน หลังจากนั้นวัดก็เจริญรุ่งเรืองเรื่อยมา แล้วก็มาปั้นองค์พระพุทธธรรมสารนิเทศ ที่ท่านอยู่ในโบสถ์แล้วก็ ไม่ค่อยมีใครได้เห็นรูปลักษณ์จริงท่านเท่าไหร่เพราะว่า ทางวัดยังไม่ได้เปิดโบสถ์ให้คนเข้ามากราบสักการะบ่อยนัก ผมก็สร้างรูปลักษณ์พระพุทธธรรมสารนิเทศหน้าตักต่างๆ เอาไป ถวายที่สำคัญสำคัญต่างๆบ้างแล้วก็ เอาไป ให้คนบูชาก็ก็ให้คนบูชาของทางวัดนั่นแหละครับก็กระจายรูปลักษณ์ไปได้เรื่อยๆ นะครับ โอ้คลิปมันยาวแล้วเดี๋ยวก็สิบนาทีละประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับเอาดูดูดูนี่